ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะนี่เราต้องนี่นะคะ FC ใช้มาตรการเด็ดขาดนะดีเด้อเนี่ย
กิน กิน
กินข้าวเดี๋ยวนี้
กินนี่เห็นมั้ยนี่เห็นมั้ยนี่เห็นมั้ยนี่
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เห็นมั้ยนี่ไม่นี่เห็นมั้ยนี่
เห็นบ่เห็นบ่ไม้นี่
กินนี่ กินข้าวแล้วกินยานี่เห็นมั้ยนี่
เออบ่ต้องให้บ่ต้องให้
กิน กินกิน
บ่ต้องให้นี่
กิน
เฮ้ยกินข้าวเดี๋ยวนี้ต้องคุมโอ้ย เออเออโอ้ยโอ้ยหนีหนียัง
กินได้ กินได้อยู่ที่นี่กินบ่
ฮะ
กินว่าข้าวน่ะ
เร็ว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 กินข้าวกินข้าวโอ้ยเบียร์เขาจะกินข้าวบ่ลงก็เพราะเจ้านั่นแหละฮะ
ไม่ต้องคุมไง
หมอต้องคุม
ต้องคุมต้อง
นั่ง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 อีหยัง
ไปหาหมอไหม
เป็นไง
ไปหาหมอดีใจ
ดีใจ
หาหมอ
ไอ้ทีเมื่อวานนั่งนั่งนั่งมันย้อนแสงนั่งนั่ง ทำไมเจ้าอยากเปลี่ยนใจไปหาหมอค่อยบ่เข้าใจเจ้า
ไม่ เพื่อสุขภาพ
ฮะ
เออ
ดี
เออเพื่อสุขภาพ
ครับ ไปสองคนดิ
และป้องกันตัวเอง
ฮะ
ไปสองคนดิ
ไปสองคนบ่โอ
โอ้ย้กินยังมาตั้งเบิดอยู่
ย เอ้ย อีหยังล่ะกินให้หมด กินข้าวให้หมดฮะ
ไปบ้านใส่กรอกไปคือมีกินมัน
เออ
มันกินใส่กรอกมันอัน
มาได้ยังกินยัง
เป็นกินอำลำอำลำอำลำอยู่
เออ ไปนั่งนู้นนั่งนู้นล่มๆนี่ย้อนแสงถ่ายบ่สวยบ่รอ ไป
เอากินไปแล้ว
โอ้เพื่อนไปแล้วบ่โอ้เพื่อนไปแล้วเอากินเสร็จแล้วกินยาด้วยโอ้ปัดปัด กินมันไปแล้ว
อันนี้หยอกๆกันเด้อ
หยอกหยอก
ขำๆกัน
อ่ะ
น้ำดิน้ำประมาณว่าน้ำ
น้ำเออกินข้าวซะ
เนี่ยอันนี้อันเดียวใช่ไหม
อันเดียวสองอันสองเม็ด
อันเดียว
อันนี้เช้า
เช้า
เช้าเที่ยงเย็น
เบียร์ยังไม่หมด มันต้องกินให้ครบอ่ะเบียร์ถือก่อน
ตามมา
อ่ะยังไม่หมด
กินยาละกินเขาละกินไก่กินน้อย
กินพอร้อนกินยาเถอะ
ๆเรื่องสิกินทำเนี่ยมันนี่แนวชิอ้วนลดหุ่น แต่พัด
กินเสน่ห์ตักที่เดียว
อ๋อ <laughs> บ่ไว้ไอ้ แน่นเลยนี่ กินนี่ปุ๊บก็จะกิน
เดี๋ยววันนี้ภารกิจพี่เพชรจะขึ้นข้างบนได้วันนี้
ขึ้นบ้าน
ขึ้นหลังบ้าน
ขึ้นทำอะไรพี่น้องบ้าน
มีเก้าอี้สองตัวอยู่
อ๋อมุมนั้นนะ ได้เลย มาอีดนตรี
ใช่
ไอ้ที่ลองต่อใส่ตู้เลยมันน่า
ลองมึงปะ
เนี่ยลอง
เอาแบบ คันที่นะ
ไหนพี่ยา เออมันมีเช้าอยู่นี่เลย เห็นไหม
ทั้งหมด
ไหน
เดี๋ยวไปหาทู่มาก่อน
เอามาวางไว้เร็ว
เดี๋ยว
คุณหมอเป็น สงสาร
เนี่ย
นี่เนี่ยค่อยเนี่ย
ไม่ได้หายหลาย
แหละหมอ
มา
เดี๋ยว
จัดมา
กินให้หมดเดี๋ยว
มันนี่เนาะ
กินให้หมด
ทำบ้านอ่ะ
นะนั่นมันเป็นไอแล้วนั่นน่ะเอาออกเด้เปียกน้ำ
มีหมอส่วนตัวด้วย
เอาออกสักน้อยมันเป็นน้ำ
เออเอาก็ได้เพราะเขาบ่ได้เห็นหยังแล้ว
เออ
เห็ดเยอะ
มา
เห็ดเยอะ
เช็ดอยู่ก็เอาออกแน่มันเป็นน้ำขนาดนั้นน่ะไอเดี๋ยวเป็นชื้อนี่
น้องเดี๋ยวอะไร
ฟังเสียงฟังหมอหน่อยเด้
เออเอา เอามันให้มันแห้ง
กินน้ำมา
กินหมด
เอาอย่าข้ามมา
บ่ย่าน
เดี๋ยว
อืม
บ่มันมีกิน
มันไผป่วยกันนะกันแน่เนาะเนี่ยเนาะ
ได้ป่วยกันแน่กินหมดเดี๋ยวค่อยกินอีกกินยาก่อน
อืม
กดได้ค่ะกดติดกดไลค์ให้แล้วขอบพระคุณค่ะ
อันนี้1 เม็ด
อืม
ถึงไม่กินข้าวช่วงเย็น
เตรียมยาให้
รอบ้าน
ตอนนี้หมออะไรครับเนี่ย
ฮะ
หมออะไรครับ
หมอทั่วทิศทั่วแดน
หมอเตี้ย
หมออาหารหมอเตี้ย
อ๋อ
2 เม็ดนะ
วันนี้คุณหมอตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้าเลย
ใช่ให้กินยา
แล้วก็เตรียมยาให้ครับผู้ป่วย
ใช่
อืม
ปูติดสระที่บ้านคนยากจนนะคะผมเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวดูเห็นหน้าดูเห็นยานะเบียร์นะ
อืม
ทั้งหมด 5 เม็ด 6 เม็ด
ก็ เราก็ใช่แหละ
ห่วย
นี่1 เม็ด
เพราะเราต้องปลูกมันเผื่อไว้นะคะแล้วก็กลัว
อืม
ว่า
บอแม่ในงานต้องกิน
เพราะว่ามีเหตุการณ์
จักเม็ดรวมไหนจักเม็ดนะ4 เม็ด
เลี้ยงรถชนเพราะว่าเราก็
4 เม็ด 5 เม็ด
โอ้
ปล่อยเลี้ยงแบบ
1 เม็ด
แต่ก็เริ่มดีแล้วมันก็แห้งแล้วเนาะ
เที่ยว
อย่าไปชะล่าใจกับมัน
อืมต้องให้มันแห้งให้คักสนิทเลย
ไม่ ก๋วยเตี๋ยว มันโถไม่รู้จักรถ
บอก
โถไม่รู้จักรสนี่
อืม
รถวิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยยืนแบบ
5 เม็ด
หมอ
อ๋อแบบทำตัวแบบงงวยเลยใช่ไหมพี่
อืม
มานี่ FC 5 เม็ดที่ต้องกินวันนี้เช้านี้นะ
นี่นะ
เช้ากลางวันเย็น
นี่พยาบาลเตรียมให้แล้ว
เช้าเย็นใช่เช้าเย็นแต่อันเนี้ยต้องเช้ากลางวันเย็น
อืม
อันเนี้ย4 ครั้ง อันเนี้ย4 ครั้ง นี่เห็นบ่
ไอ้น้องยังไม่มาบอก
บ่ต้องแถบ่ต้องแถกินข้าวไป เดี๋ยวหนูนามาเจ้าจะโดนอีกคนหนึ่ง
อืม คิดว่าอะไร
เอาละท่านนี่เนาะ
บ่กินให้หมด
กินให้หมดต้องกินให้หมด
กินให้หมด
ก็นิดเดียวนะ
นิดเดียวเองกินให้หมด
เดี๋ยวกินอีกรอบกินร้อยยาเฉย
อ๋อกินล่อยากินล่อยา
อ๋อ
กินให้ท้องมันว่างไม่ว่าง
โอ้แต่ว่าแซ่บบอกไอ้พัดชาแล้ว
แต่ยาเนี่ยหมอบอกว่ากินได้ไม่ต้องว่างก็กินได้เนาะเบียร์เนาะ
อืมไอ้เศร้าเศร้าดิเดี๋ยวเอาหนังเฮาเดี๋ยวนั้นดิ
เมื่อวานเนี่ย
สวัสดีครูตีด้วยนะคะ
มันขึ้นกันนั่งเงาอยู่มันขึ้นนี่
สวัสดีครับครูสวัสดี
บ่
อืม
ค่ะ
เมื่อคืนใครไม่รู้เนาะเบียร์เนาะ
อืม
ยาออกฤทธิ์เนาะเต้นเหยงเหยงเหยงเนาะ
อื
ฮะ
เต้นบ่
เมื่อคืนนี้เต้นเหยงเหยงเหยงฮะ
เรา entertain เราต้องไป entertain คนอื่น
โอ้ได้เศร้าเพลงใหม่ผมเพื่อนเลยสุดยอดเลย
อ๋อ เต้นเหยงเหยงเนี่ย
นั่นถ้าร้อง
เต้นบ่เลย
น
อืมั่
งโยกอยู่นั่นน่ะร้องเพลงโยกเมายา
ถ้าร้องเฉยๆมันจะไม่สนุก
ร้องเพลงผมเลยเลย
อ๋อ
มันต้อง entertain ด้วย
โยกด้วย
อืม
entertain อ่ะ ไอ้คำหนึ่งโอ้ยเบียร์เราต้องคุมกันอีกกี่วันวะเนี่ย
เดี๋ยวว่าเช้าเที่ยงเย็นอ่ะ
กินยาหมดแล้วพี่
เช้าเที่ยงเย็น กินฝ่าจนยาจะหมด
อืม
บอต้องคุมหัวหมอบอกกินยาให้หมด
อืม
ไม่กินยาให้หมดเชื่อไม่หมด
เนี่ยเฮ้ย
ยังอยู่ในมือยังอยู่ในมือ
สวัสดีทุกคน
ยัง
อันนี้ซ้อมไหมเหรอ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
อ๋อซ้อมเอาทีเดียว 5 เม็ดไปเลย
ซ้อมไปก่อน
ไปทีเดียวเลยพี่
อืม
โอ้ย เข็มก็กลัวยาก็กินยาก
อืม
เดี๋ยวผลไม้ให้อันหนึ่งคุณติ๋วปอกไว้ไหนอ่ะอันนี้อ่ะ
มาเลยพี่
เดี๋ยวล้างปาก
เกมมันจะมีนะมัน
เนี่ยเข็มอันเท่าไหน
อันจะมีเข็มเด็กน้อย
อันทำนี่ <laughs> เข็มดอกเนาะปย่านดอกเนาะ
แค่นั้นบ่บีบหน้ามันเนาะ
ตาข่อยเลี้ยวหากันทั้งติดละ
ตาเลยไหม
เอาเข็มมาจ่อรอตากันเนาะ
เออเก่งมากกินยานี่
ค่ะ
หาผลไม้เนี่ย
อ่ะ กินผลไม้นี่อ่ะเอานี่อ่ะ
ยาดียาดี
ดีป่ะอ่ะกินผลไม้เข้าไปยาดี ได้หายอันเนี้ยเจาะหูมันน้อยมันอบเนี่ยเป็นไอเลยนี่เห็นบ่
มาแล้วอันหนึ่งพอ
ไอ้เอาออกแล้วมันจะชื่อไหนนี่
มันจะชื้นน่ะไอเอาออกก่อนนี่
มันจะชื่อมันจะบ่แห้งเลย
มันจะแชมชำแฉะอีก บ่
พอเขากันอันเนี้ยกันแค่บ่ให้มันถึงหน้ามันซื้อ
ไม่ได้ว่าอบตลอด เอาให้มันเปียกน้ำก่อนเอามันออกมา
มันชื่น
ตอดก่อนเดี๋ยวไปใส่แม่
จากกัน
เอามันไปตากให้แห้งก่อน นั่น
มันแห้งเยอะแล้วเด้อเนี่ย
แต่ว่าได้แล้ว
มันบ่แห้งเยอะดอก
คือมันเริ่มไอ้นี่แล้วแผล
วิวกิน
ไหน
มันเริ่มดีขึ้นละ
ข้าวหน่อยเนาะสุดยอดเลยเนาะ
ไหนไหนมาดูดิ
แผลมันเริ่มดีขึ้นแล้วสวัสดีค่ะ
ไหน
มัน
มันแห้งเลยเห็นปะ
แห้งแล้ว
นี่
คุณชยัน
แห้งแล้วก็ต้องกินยาโอ้โห
ต้อง รออีก2 มื้อ
ยาร้านนี้ดีเนาะเบียร์เนาะ
เออ
หมดไปเนาะมันต้องเสียตังค์ก่อนใช่ไหมไอ้
ดู
กดให้แล้วขอบคุณค่ะที่
แม่
ต้องไป
ตามดูเข้าเยอะๆส่งไป
ขอบคุณเพื่อนเยอะด้วยเนี่ย
นะแห้งเลยเด้อ
ใครจะไปขอบคุณนะ
ฮะ ขอบคุณไปกันสองคนครูเตียว เขาบอกไปขอบคุณหมอไปสองคน
ไปทำไม
เอาหัว
เกาหัวยิกยิกไปทำไม เนี่ยเบียร์หันไปดูหน้าคนข้างๆไปทำไมเนี่ย
ไป
เอาหัวคิดเลยเนี่ย
ไปทำไม
มาที่ไหนมาอย่างนี้
ถ้าเห็ดไปเนาะ
ไปเฮ็ดอย่าง
เมียไม่อยากไปแม่เนาะให้เห็ดเราอยากไปกับชิพาไป
แมนบลาแมนบลา
อืม
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใบยี่หร่า
ไม่ใช่ป่ะ
ใบยังใบยังใบยัง
เกาหลีป่ะ
ต้นเพกาเพกาแคะ
อ๋อเพกาแค่
อ๋อต้องไปยี่หร่า
หมากลิ้นฟ้า
อ๋อมากินปลาบ่
ต้นเตี้ย
โอ้ยหันมาใจสนใจต้นไม้สนใจตัวเอง
อ๋อลิ้นฟ้าต้นเตี้ยต้นที่
โอเค
ก่อนเถอะ
ใช่ใช่
เริ่มแห้งแล้วเริ่มดีแล้ว
ถูกต้องเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยวทายาก่อนไหม
ยังเดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้างแป๊บนึง
ลองมาเดี๋ยวค่อยขึ้นไปพัก
เฮ้ย ต้นแค
บ่ต้อง หมอบอกว่าห้ามโดนดิน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อย่าไปยุ่งกับดินดินมันสกปรก
จะไปขุดดินได้พี่ทำอะไรที่ดิน
อย่าไปขุดดิน
หายกัน
ต้องเป็นพี่เบียร์แล้วปลูกนี่
เดี๋ยวค่อย
ได้
เบียร์
ปลูกนี่พี่เบียร์นี่
ได้ปวด
ให้เบียร์ปลูก
ในห้องน้ำนี่
มุมนี้แล้วป่ะ
ต้นดอกแคต้นเพกา
บอกอาการ FC หน่อยอ่ะจะจบคลิปแล้ว
พี่มันอยู่ในร่มไม้ไม่ได้หรือว่าอะไร
ได้แดดมันส่องอยู่ดิ
เหรอ
อ่ะบอกอาการ FC
ไม่ต้องห่วงไทยอุดรเด้อไทยอุดรหายแล้วครับ
โอเค
บอกค่อยยัง
เออ
สู้
ชั่วไม่ใช่หาย
ใครยังชั่วใครยังชั่วก็เท่ากับหายนั่นแหละเพราะได้ยาดีจากคุณหมอ
อืม อืม
ต้องกินยาต่อไปสู้ต่อไป
ยาต่อไป
โอเค
สู้ต่อไป ขอบคุณนะคะ FC แต่ตอนนี้3 สลึงยังไม่อาบน้ำสักคน
นี่
เนี่ยนะไม่มี
<laughs> น้ำไม่มี
ตอนนี้ ปล่อยให้
ขอบคุณนะคะ